สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าหลังจากคลิปที่แล้ว เพิ่ง เว้าไปว่าบ่เห็นหิมะเลยปีนี้ ตอนนี้มาแล้วจ้าสองมื้อผ่านไป หิมะขาวเบิดเลยจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พอดีนะจ้า ลูกน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนก็เลยได้โอกาสพาออกมาเลาะข้างนอก เด็กน้อยน่ะจ้าประสาเด็กน้อยมักเล่นหิมะหนาวปานใดก็บ่หนาวจ้าสำหรับเด็กน้อย ตอนนี้ก็พาย่างไปสวนตรงที่พาไปมื้อก่อนนะจ้ะ เป็นมันเป็นเนินสำหรับอ่าเด็กน้อยเล่นสเลดหรือว่าเล่นเล่นหิมะน่ะจ้ะ มันเป็นเนินเป็นหยังนั่นนะนะจ้ะเขาก็เลยอ่ามักไปเล่นอยู่ตรงนั้นก็เลยได้โอกาสย่างไปเรื่อยๆจ้ะ ลากไปนำ อากาศ หิมะตกนี่บ่เย็นส่ำตอนบ่มีหิมะเด้อจ้ะมื้อก่อนน่ะเย็นแรงแต่มื้อนี้พอมีหิมะตกแล้ว อากาศก็กำลังดีจ้ะเย็นอยู่แต่ว่าบ่แม่นเย็นแรงนะจ้ะ เดี๋ยวพากันย่างไปเลยจ้าไปฮอดสวนแล้วเดี๋ยว ไปเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ มาฮอดแล้วจ้าสวนที่สิพามาเล่น ถ้าไผจำได้คลิปก่อนอ่าที่พามามื้อสองมื้อก่อนนะจ้ะ ก็สิแนมเห็นเป็นแห้งๆมีหิมะเล็กน้อย แต่มื้อนี้ขาวโพลนไปเบิดเลยจ้า นี่ล่ะจ้าเวลาหิมะตกก็งามงาม <laughs> แต่ว่ามาแรกๆก็ทนความหนาวบ่ได้จ้ะหนาวแรงบ่ออกไปไสเลย แต่ตอนนี้เริ่มชินแล้วจ้า สำหรับเด็กน้อยนะจ้ะบ่จักหนาวจักหยังดอกจ้ะจักแต่ม่วนอย่างเดียว ได้ที่มาเหมาะแล้ว เล่นเลยจ้าผู้น้อย สไลด์ลงไปเลย <laughs> บ่จักเจ็บดอกจ้าเด็กน้อยตอนนี้ จักแต่ม่วนอย่างเดียว ผู้เป็นแม่นี่ เย็นปานใดก็ได้พามาจ้า หิมะตกใหม่ๆนี่แนมไปทางใดก็ขาวงามแรงจ้า ตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่จ้าตกปรอยๆตกมาเรื่อยๆลม ลมก็มีจ้า พอได้อันนั้น หิมะให้ให้อากาศเย็นหิมะก็ตกลงมาเรื่อยๆแม่น้ำนี่ตอนที่สองมื้อก่อนเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้หิมะปกคลุมน้ำแข็งแล้วจ้า ขาวไปเบิดตอนนี้ ถ้าว่างามก็งามอยู่จ้าถ้าไผคนทนความหนาวบ่ได้ก็ หนาวจ้า งามแต่หนาว
Way up here.
ขึ้นมาตรงจุดชมวิวจ้า มองจากมุมสูงนี่งามแรงจ้ะ มันสิเห็นเป็นเนินเป็นหยังขาวไปเบิด ตอนนี้แนม แนมไปรอบรอบนี่บ่เห็นหยังดอกจ้า เห็นแต่หิมะอย่างเดียว
Hey, Mommy.
หืม
I'm down here.
โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พามาเบิ่งเปรียบเทียบ ก่อนหิมะตกกับหิมะตก บรรยากาศหม้องเก่า แต่ว่าแตกต่างตรงที่มีหิมะกับบ่มีหิมะ อ่า ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้ามีคลิปใหม่ใหม่สิมาลงให้เบิ่งอีกจ้า